เออ ขึ้นไปถ่ายรูปก่อน
โอ้ย สิถ่ายคลิปมัน
ตอนเที่ยงบ่ต้องเฮ็ดกับข้าว ตอนเที่ยงบ่ต้องเฮ็ดกับข้าว
อีหยังนี่
เอายกไปโลด
หน่อย ตักกันหน่อย
เอานี่วางไว้นั่น
เอาต้มจืดพวกเธอน่ะ
แม่น เอาไข่ออกมานั่น
น้องยาบ่ได้เอาโทรศัพท์มาติ
ปลาอยู่นี่
ไว้ใส่ ไวไฟมันอยู่บ่ค่อยมี
ว่าแต่มันบ่ตายมันยืน
นั่งตีตะมาใช่
เดี๋ยวไปเห็นก่อนนะ
เข้าแล้วแม่เจ้า
คุณแม่เอาออกกัน พูดออกไปพุ่น
เอาบักหลายเนี่ยไปซะนะ
มันบ่ทันได้เบิดกันเลยนะ
นี่ นี่ตักต้มปลามาอีกนะ ตักต้มปลามา
นั่งเหนี่ยกัน
ไอ้เบิ้ม กลางหลังเจ้า
ไปหนัง
ต้มปลา
บ่ หม่องนี้บ่มีต้มปลานะ
กลางหลังเจ้าเนาะ
กินอยู่ที่ต้มปลา
โอ้ย
มาหาต้องกินเนาะ
เออ มาหาหม่องหนองปลาจะบ่กินต้มปลาบ่
เขาก็ต้องกินแล้ว เขาเลิก
ฮะ
เขาเลิกแล้ว
นี่
เฮ็ดเวียก
ท่านได้พอดอก กินข้าวก่อน
โอ้ย ปลาไก่นี่มีอยู่อ่ะ
บ่พอคือเก่า เอากลุ่มตรงที่หมอ
อันนั้นไม่เพิ่น
อันนั้นหม้อเนี่ย นั่นหม้อ หม้อข้างหลังเอามา เออ เทยกไปพุ่น
นึกว่าลงเลยลุยต้มกันแล้ว
เปิดก๊อกใส่รถเด้อ
ปลามันต้ม
มักน้ำ
ผู้ใด แกงไปทั้งอ้วนดียังไง
เลียน้ำแน่ คิดให้ข่อยเลียน้ำแน่เขาหั่นนะ <laughs> มันอันเดียวกันได้อีหนู มันอันหนึงตอน เออ อันหนึงตอน อันหนึงอันน้ำ
น้ำหวะ
ตายตัวบ่ได้หดน้ำเนาะ
เอ้า อันไหนบ่มีต้มอ่ะ
นี่ละหม่องเฮา
ตีออก ตีออกเข้ากันเนี่ย หัน
อันนี้อันนั้นยาขนมด้วยน่ะ
บ่
มัดใส่ไปคืนเด้อ
บ่ จ่อคนกันใส่กันก่อน อันหนึงมันตอน อันหนึงมันน้ำก็ยังว่า ยังค่อยตักแบ่ง
เดี๋ยวเด้อ ขวนนกอ่ะ ไปกินขวนนกอ่ะ
บ่ได้มันเนี่ย พอสิขาดนี่
มา มา มากินข้าวเจ้าดอกเว้ย กินกับขัวนกนี่
โอ้ กินยามใดก็ได้ดอก พวกบ่ได้
เด็กเขาข้างหลังนี่ เอาเล็กเขาข้างหลังนี่
พี่ปลานิลน่ะ ผมบ่กินน้ำเฮาดอก กินเงินกับปลานิลนี่
ว้าย
ไปเอาแบบนี้มันตัวกว่า
โอ้ย
อ้าว หูของ
ฉีกถุงเนาะ
หูสิแตก เออ
ไป
นี่แซ่บพอดี
ไอ้หยองเขาหยอง เขา
นี่เด้ เขาอยากเลย
อันนี้เขายังนก
อืดเอาเขานะ
นกอันนี้มันหยัง หมู
ว่าอะไร
เขากับเขาถุง
ใส่หมู
หมู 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 บ่ทันได้แซ่บนี่ มันบ่มีถ้วยเนี่ย
บ่เอาแล้ว
เอา
เอาก็เอาไป
ทางนี้
กินต้มปลาก็ขวดนกก็พอแล้ว
กินสองอย่างก็พอแล้วมัน
ผู้ใดจะกินแกงสายบัวก็เอา
มีแล้วเนี่ย
เอาตักเอาก็ได้
เอาไว้ได้กินได้
บ่มีคนกินเอาไว้กินมื้อเว้นก็ได้น่ะนะเอาออกมันเคียง
เว้นมันต้องเฮ็ดกับเขาหรอกกินแม่กับเขา
แกงสายบัว
มันมีถ้วยใส่
บ่กินเด้อทางนี้กินต้นปลาไหลอยู่
โอ้ปลาไหลตัวบางใหญ่ปลาลงมือวานเนี่ย
โอ้ยกูได้แล้ว
อู้
คือขวดกระป๋อมเนี่ย
ได้ละทางกูจะเปิดแล้ว
อีหยังเอาหยัง
กูไปเตียวแล้วมื้อเช้านี่